สวัสดีค่ะ วันนี้คุณพ่อมาจากพยัคฆภูมิ
8 โล9 โลเนาะ ถึงบ่
มาไกล
ตำบลไม่จำ
มาไกลกับรถไถเด้อ
มาไกลจากสารคาม
รถไถเป็น
เดี๋ยวเราจะ
อยากมาเบิ่งเลยเดี๋ยวนี้
ประกอบชุด
ตั้งใจมาเลยเด้อดิ
ตั้งใจมากค่ะ เดี๋ยวจะประกอบชุดนั่งขับให้พี่น้องดูนะคะ อันดับแรกประกอบล้อก่อน ประกอบล้อก่อนนะคะ ใส่ลูกปืน ลูกปืน
ก็มาแต่นี่มาฮอดพอดีขาดท่านกันพอดี
ลูกปืนจะมี
ครับ
ผมมาอ๋อเขามาแต่ไปส่งล้อใหญ่บางยานี่
ลูกปืนจะมีพ่วงหน่อยพ่วงใหญ่นะคะ
ส่งล้อใหญ่ไป ลำพูน
นี่
ล้อสูง เมตร 80อยากได้ใหญ่ครับเจ้านี่
อันนี้จะเป็นพวงใหญ่
ผมมาฮอดบ้าน
ลูกปืนผานขี้เมาเฮานี่ล่ะ
เอ๊ะแต่ในเที่ยงมันก็พอโทรหา
เชียงของผมมันเชียงเก่าหามที่หลากไปผม
ว้ายแต่แปดแรงเขาก็เอาอยู่ แต่ว่า
อันนี้จะเป็น
โมเลเป็นโมเลสามซะ ผู้ละคนเอาโมเลสี่เครื่องไปดันนู้น
พ่วงหน่อย อันนี้เป็นพ่วงหน่อย
ตั้งแต่ไปรถเป่าก็ยังสิไปบ่ได้อยู่
นะคะมี
โมเลสามพอดี
ด้านหนึ่งจะเป็นพ่วงใหญ่ ด้านหนึ่งจะเป็นพ่วงน้อย
โมเล่ติดกับเครื่องอะนะ
แม่นครับ
แมนโมเลติดเครื่อง3 นิ้ว
เออเขาใส่แลนน่ะจังใส่หานิ้วสี่นิ้วมันแม่นอยู่
แต่หน้า
เคาะลงก่อน
ใส่ไถหน้าใส่
หันมาให้เบิ่งน้ำแน่
สาม ก็พอ
อันนี้จะเป็นฝาปิด
มันสิเบากันมันบ่
ลูกปืน ฝายาง
แม่นครับมันจะแห้งแห้งแต่ว่าบ่เร็ว
อืมอืม
มันสิบ่รูนะยามเราไถนาเที่ยเข้าข้างกันแท้เข้าหยังถ้าบ่เลโมเลใหญ่นี่ มันอยากรู
มันเปิ่นเนาะ
แม่นบ่เด้โมเลน้อยมันบ่ได้เร่งหลายเด้
แน่
กำลังมันคือมันพอดีกับมันน่ะนะแต่โมเลใหญ่น่ะมันสิได้เร่งไว้สูงๆเพราะว่ามันสิดับง่าย
สมดุลกัน ว่าสมดุลกัน
อืม
ถ้าพอดีน่ะคือซ้ำเขาใส่ให้มาแต่ละ คือตอนเราไปซื้อมาทีแรกน่ะเขาใส่ให้มาเท่าใดนั่นคือนั่นล่ะความพอดีของมันอยู่หั่นแต่ส่วนมากแล้วเราสิ
เป๊ะเลยดิ
มีแต่มา แก้ไขเองเบิดส่วนที่มันบ่คือเขาหั่น
ครับ
อันนั้น
ลูกปืนเสร็จ ประกอบเข้ากับเพลา ล้อเข้ากับเพลา
อืมเป็น
น้องบอกกินเอาเฮาไถเองขาย
หลังจากนั้นขันน็อตเข้านะคะ
คันเคยใส่แล้ว อันบ่ใส่หั่น โอ้ยหลายหลาย
งานมันก็สิบ่ออกพู้นแหล้ว ลงทุนหมดหลายแล้วเขาราคาหาหกบาท ยังแต่โลกหอมะลิหน่อยทำได้ยัง
กิโลนึงซื้อมามาก็ได้หกห่อ
แม่น
แต่ของเขาสั่นมาห่อเดียว
ใส่แหวนเข้าไป แล้วก็ขันตามด้วยน็อต
ก็เป็นเขาเลยสองบอก
สำหรับล้อนะคะบ่ได้ขันเข้าแน่นถ้าขันเข้าแน่นเราก็ขยับออกเพราะว่าเดี๋ยวมันจะ หมุนมันจะฝืด หมุน
ตัวนี้บ่
หมุนเข้าให้แน่นสุดแล้วก็คลายออกนะคะ
เบิ่ง
แน่นสุดแล้วก็คลายน็อตออกแล้วก็หมุนเบิ่งวงล้อนะคะ โอเคได้
นั่นล่ะ พอดีของมัน พอเราเป็น FC มาหลายปีแล้วเด้ เราบ่ได้เสนอตัวซื่อๆเด้
ครับเบิ่งมาเรื่อยๆอยู่เป็นปีกายนี่แหละ แต่ว่าหากว่า
แล้วก็ไหนมีโอกาสมา
บ่มีโอกาสได้เบิ่ง
พี่น้องอยู่บ้านไหนก่อนอยู่ขอเลยเนาะ
อยู่ใน บ้านนาห้ามสิ
บ้านห้ามบ่
เรือ ผู้เงิน
โอ้
บ้านผู้เงิน
ผู้เงินอยู่ในขอไร
จ้ะ
อินให้แน่ ใน Facebook น่ะ
ต่อด้วยปิดฝา ฝาครอบลูกปืน
ท้ายมันกล่องเลย
อันนี้หมุนให้แน่นเด้อ
เอาวางเบอร์นั่นเบอร์21ตัว เบอร์24ตัวนี้
ฝาตัวนี้หมุนให้แน่นเลยนะคะ กุญแจเบอร์ได้นี่24บ่
24บ่ได้25ตัวนี้24จะต่อตัวนี้ปากมันแปลงแล้ว
อ๋อ
แปลงเป็น
หมุนให้แน่นนะคะฝาครอบ ปิดลูกปืน
มันบ่แม่นว่า
ต่อด้วย คอหน้า
มันเป็นของอยู่ แล้วเขาเขียนว่านี่ แล้วก็ลิงลม เรียงเก่าเรียงครึ่ง
คอด้านหน้า ตัวนี้จะเป็นตัว L อ่อน L อ่อน ขันให้แน่นนะคะ ขันแน่นแล้วก็คลายน็อต ออก หน่อยหนึ่ง
ฮอด ขอนแก่นไปชัยภูมิไปเบิด แล่นส่งเก่งเลยกี้มันบ่ไหวแล้วแล่นส่ง
ขันให้แน่นเลยนะคะแล้วก็คลายออกหน่อยหนึ่งเพื่อที่จะได้ให้
มันก็แพงซ้ำ
ตัวนี้มัน
ไปเทื่อละ4-5 ตัวก็ไป
หมุน
โกสุมพิสัยไปหลายหลายบ้านอยู่เด้เนาะเธอส่งไปเทิงส่งไปเทิงแล่นไปส่ง แถวบ้านยางแถว บ้านหนองหญ้ามาหมู่นี้ ส่งบรบือก็ ดงเค็งหมู่นี้ก็ไป
ใส่น็อตตัวเมียสองตัว
อ่อนบ่
อ่อนอยู่
แข็งบ่
บ่
พอดี ยังบ่ทันขอบบ่นี่
ยังไม่เคาะขั้นตอนสุดท้าย ก็คือที่นั่งนะคะ แดด อันนี้ให้เป็นชุดประกอบนะคะเพื่อที่จะได้ส่งง่ายๆ
ผมเฮ็ดชุดประกอบ เฮ็ดเพื่อส่ง ถ้าส่งน่ะ
ทำเพื่อส่ง
เราต้องถอดแยกออกไปถ้าว่าส่วนสูงแล้วมันสูงหลาย ถ้าส่วนสูงมันมีผลกับราคาส่งผมก็เลยเฮ็ดเป็นชุดประกอบ
ครับ
นี่เลย
เอาไป ครับประมาณนี้
ขยับเอาเด้อ
ขยับหาเอา
ขยับใส่หางรถไถ
เข้ามาใส่หน่อยไหม
จากนั้นจะมีแผ่นล็อกที่นั่งนะคะ มาขันใส่ มาขันล็อกไว้ตรงนี้
ลูกจ่อให้เดี๋ยวพูดไป ที่ก็มีนะเนี่ย ใส่แล้วเรียกแล้วอีกหน่อย
สร้าง สร้างหลายคน
ได้เงินซื้อบังกะโพกออกพรรษาก็ฟ้าวจอตัว กายนี่ว่ามัน เพราะว่ามัน
แต่ว่าซุมื้อคนก็เฮ็ดหลายเนาะมันรูปทรงก็ต่างกันไป
ก็
อยู่แถวบ้านก็บ่เล็กน้อยแบบนี้เล็กใหญ่
เหล็กใหญ่เป็นเหล็กแป๊บบ่
เป็นเล็กไอ้อิหยังก็เอิ้นเล็กกล่อง
เออ
มันคือสิบ่แข็งคือตัวนี้นี่ป่องเป็นป่องอ้อย
ว่ามันเหล็กกองอ้อยมันบ่หักมันยืดหยุ่นได้เด้มันเป็นเหล็กสปริงเด้เหล็กกองอ้อย
ครับ ใช่ ตัวนั้นก็ได้เบี้ยวเบี้ยวเลยเด้อตัวนั้น
คันเดียวแล้วมันเอาขึ้นบ่ได้กอง
เล็กกล่อง แม่น
เอาขึ้นก็คือขาดออกจากกัน
ทางเขาสี
ทุกคลิปเลย
ขยับเอาเด้อพี่น้องบ่ทันสร้างเพิ่นขันแน่นแล้วนะคะ
สร้างกันเปล่า
ขยับเอานะคะ เลื่อนเข้าเลื่อนออกใส่หางรถไถ
เดี๋ยวเบิ่งตรงจ้า ผมเฮ็ดตัวแรกเบิดเป็นหมื่นพุ่นเด้
เฮ็ดหา
เพราะว่ามันลอง
เฮ็ดหาว่าติ
เฮ็ดหา
แม่น ลองผิดลองถูกอยู่ซั่วว่า
ไอ้หู้ตัวนี้ต่อกันหมดเลยเนาะ
มันสิได้ออกมาเป็นตัวนี้ แม่นครับ นิ้ว ว่า สลัก มันต้องให้ส่ำกันอยู่แล้ว
พูดแล้วเพิ่นถ่ายรูปแล้วพูดแล้ว ยิ้มบอกเพิ่นแหน่
กดดีๆมันก็บ่ออกดอก
ครับ
ถ้ามันออกถ้ามันดีด ตะปู3ตะปู4ก็ได้ขัดไปขัดบนขัดล่างไว้ก็อยู่แล้วล่ะ ใส่นำกันกับไถเลยใส่อันเดียวกันสลักอันเดียวกัน ใส่ไถใส่ขาดได้เบิด ก็ได้หรอกเนี่ยอยู่
อันนี้สิได้มาอยู่ก็เลยบอกให้จ้าไป
นี่คันนั้นมากก็จะ
ต้องมากก็ได้กันแต่เพื่อต้องไปก็ได้
ลงไปให้ก็ได้
<laughs>
อันนี้สามพันสามร้อยละ
รับหนังงานหลายๆใช่เนาะ คือบ่โคตรง่ายแล้วอ่ะ
ข้าวสารรถไถ
มันได้เห็นเนี่ย
ฮะ
300ไว้เพราะมัน500ตัวแล้วบ่จะขายไปนี่ เพราะมันเห็นคนจะคัดนะ เพราะว่ามันบ่จำเป็นต้องใส่เหล็กหลายผมก็เลยบ่ได้ใส่
ก็ยังว่าอั่น
ครับเพราะว่ามันบ่คดกับคือบ่เป็นเหล็กอยู่แล้ว
ปีน ปีนก้อนหินนอนเว้นอยู่ป่ายางเนาะปีนไว้ <laughs> รถไถก็ได้
เอาทางไหนเข้า ทางไหนเข้าก็ได้
รถไถปีนฮ่องเต้ยืนของย่องอยู่
ผู้โดยสารครับ
บ่ ครับ
อยู่บ้านใดก็ว่าบอกพี่น้องเด้อ
บ้านตะลอกตำบลเมฆดำ
บนไม่ตาม
อำเภอพยัคฆ์
ครับ
สารคามครับ
ครับ
นี่ล่ะเพิ่นมาไกลขนาดนี้นี่
น้ำจับบ่ยากดอกก็
มาเอาเองเด้อ
<laughs>
เฮ็ดงานอยู่โคราชมาเอาอยู่พี่เด้อเนี่ย
บ่ยากว่ะดิ
แม่น
คนพยัคฆ์ ก่อนๆก็มาแต่อาจสามารถมาเอาอยู่พี่
มาตัวเข้ามาเข้ามากล้องเพีย
มาสิมาออก
มาเพิ่นได้เห็นเพิ่น
มาเห็นหน้า
โทรทัศน์
ได้เห็นหน้า
นำกัน
มายี่ตุ๋ยมา
ได้ออกโทรทัศน์นำกันตัว
เพิ่นน่ะเอาเงินให้สร้างพร้อม
โอ้ย
พูดน่ะ
มันนับ
นับเงินน่ะ เออน่ะใจ
ครับผมสาธุให้ขึ้นหาอีแม่หลายกว่าเก่าเด้อร้อยล้านพันล้าน
นะ จ้า จ้าจ้าจ้าสาธุจ้าจ้า
ครับ
โชคหมานโชคหมานเดินทางปลอดภัยขอบคุณพี่น้องสำหรับการติดตามรับชมเด้อครับ
จ้า
ครับ
ขอบคุณหลายๆ
ครับ
FC เพิ่นเป็น FC มาตั้งแต่ปีที่แรกพุ่นเด้เพิ่นบ่ได้โทรหาซื่อๆ เพิ่น
เพิ่นมา
พอดีมีพี่น้องอยู่ confaorai
พลังเงียบพลัง
จ้า
ครับ
เงียบ
กำลังเงียบ
เพิ่นแอบซุ่มเบิ่งอยู่นะ เออ ดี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 
จ้า
เอาไปหาพี่น้องสารคามพุ่นล่ะขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ
ครับ ครับ
พี่น้องสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ครับ มารับเองอยู่บ้านหรือว่าสิมาโทรมาก็ได้ครับ ผมส่งไปให้ได้คือเก่าครับ ส่งไปทางขนส่งเอกชนครับ บริษัทแฟลชเอ็กเพรส เพิ่นก็ส่งให้ฮอดบ้านฮอดซองครับ บ่สิเป็นทางเก็บปลายทาง หรือพี่น้องสะดวกโอนก่อนก็บ่มีปัญหาครับ 0833462232 ครับ ติดต่อช่างปาวครับ ได้ตลอดเวลาเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ กดติดตามเพจให้นำแน่ครับ กดติดตาม YouTube ให้นำแน่ครับ หรือว่าทาง Facebook confaorai ฮ่องเต้ confaorai ก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ